ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Memorize of Lyn กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หลินมีไอเทมเด็ดๆ มานำเสนอทุกคน นั่นก็คือนี่เลย ทะแดม เครื่องม้วนผม Vivid and Vogue นะคะ เป็นเครื่องม้วนผมที่เครื่องแรกเลยที่หลินซื้อ เพราะว่าปกติเนี่ยหลินจะไม่ค่อยชอบม้วนผมเนาะ เพราะมันยากแล้วมันก็ยุ่งยากด้วย อันนี้บอกก่อนว่าไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้น หลินซื้อเพราะว่าซื้อด้วยเงินตัวเองทุกคน โอเค คือรุ่นเนี้ย ไอ้ Vivid and Vogue เนี่ย มันมีหลายขนาดนะทุกคน อันนี้จะเป็นขนาดกลาง 28 มิลลิเมตรใช่ไหม mm มิลลิเมตร ใช่ 28 มิลลิเมตร แล้วก็มีเป็นรุ่นสีทอง สีฟ้า 32 มิลอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งหลินก็เลือกรุ่นนี้มาเนาะ เพราะว่าหลินนะชอบลอนเล็กๆ แล้วหลินก็รู้สึกว่ามันอาจจะช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในการม้วนผมมากขึ้น หรือว่ารวดเร็วมากขึ้น หลินก็เลยลองซื้อมาดู โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกัน เดี๋ยวบอกราคาก่อนว่าประมาณ 600-700 นะทุกคน หลินซื้อในแอปช้อปปิ้งแอปหนึ่งสีส้มๆอ่ะ ทุกคนน่าจะรู้จักนะ โอเค เดี๋ยวเรามา คือหลินแกะมาแล้วแหละ <laughs> แต่ก็คือจะไม่มาให้เห็นว่ากล่องมันเป็นประมาณนี้นะ โอเค ข้างในมันก็จะมี นี่ทุกคน มีตัวเครื่องนะ คือเขาบอกว่าเป็นของแท้รับประกัน 1 ปี ทุกคนต้องสังเกตดูดีๆด้วยนะ เพราะว่าบางร้านที่มัน 400-500 หลินก็ไม่มั่นใจว่ามันจะของแท้หรือเปล่า เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวหลินจะให้ดูข้างในว่ามี มันก็จะมีใบอันเนี้ยทุกคน ใบเซอร์เหรอ ใบรับประกันใช่ไหม ที่หมดวันไหน แล้วเขาก็บอกว่าอันเนี้ยความอะไรนะ แรงดันไฟฟ้า 220 โวลต์เนาะ แล้วก็ความยาวสายไฟประมาณ 1.8 เมตร ก็ยาวอยู่ น้ำหนัก 300 กรัม แล้วเขาก็จะมีวิธีบอกม้วนผมเลยนะทุกคนว่าให้ทำงี้ เดี๋ยวหลินจะมาลองฉบับของหลินเลย เพราะว่าหลินน่ะเป็นคนผม ถามว่าเป็นคนผมยาวไหม ก็ประบ่าไปทุกคน ประบ่าจนค่อนข้างที่จะยาวนิดนึง โอเค หลินเนี่ยไม่ค่อยได้ม้วนหรอกทุกคน <laughs> ตั้งแต่ซื้อมานับครั้งม้วนได้ นี่ก็จะมาลองม้วนดู อ๋อ ข้างในมีอันนี้ทุกคน เป็นที่หนีบผม แล้วก็เขามีแถมเป็นหวีมาให้ด้วย เป็นหวีสีขาว เท่านี้นะทุกคน ก่อนที่จะไปม้วนผม เดี๋ยวหลินขอตั้งอันนี้ก่อนนะ เสียบสายไฟทิ้งไว้ให้เครื่องมันร้อนแป๊บนึง ก็ยาวอยู่นะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เนี่ย นี่นะ แล้วเราก็จะมาเปิดไฟตรงนี้ทุกคน เขามีระบบ safety นะ อันนี้ก็คือเปิดใช่ไหม on แล้วก็ off ปิด ถ้าเกิดว่าเรา off อยู่เนี่ยปิดอยู่ มันก็จะไม่ร้อนนะทุกคน แต่ถ้าเราเปิดเนี่ยคือเป็นการ warm เครื่องให้มันร้อนขึ้น โอเค ระหว่างรอ เดี๋ยวหลินจะมา แนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น D-Cash ทุกคนเป็นวิตามิน E ที่เวลาที่ ผมเราจะโดนความร้อนจะออกแดดหรือว่า จะโดนหนีบโดนย้อมไม่ใช่โดนย้อมสิโดนหนีบหรือว่าแบบยังไงอะ คือช่วยให้ผมแบบป้องกันแสงแดดมลภาวะอะไรประมาณเนี้ย มีวิตามิน E ผสมนะทุกคนก่อนใช้เขาก็จะเขย่าเขย่า ใช้แบบหมาดๆเดี๋ยวหลินจะมาใส่ตัวนี้ก่อน ก่อนที่จะทำผมนะทุกคนหรือว่าใช้หลังสระผมก็ได้ทุกคน ใช้หลังสระผมก็ได้ตัวนี้นะ ไม่แพงทุกคนตัวนี้ไม่ถึง100 บาท ก็ เราก็ทำแบบนี้ให้ผมมัน แห้งนิดนึง ใช่ นี่ ก่อนจะม้วนก็ต้องหวีผมก่อนนะทุกคนซึ่งหลินหวีมาแล้วรอบหนึ่ง นี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอตัวเครื่องให้มันร้อนๆนิดนึง ขั้นตอนในการที่จะ ลอนผมม้วนผมนะง่ายๆคือเราต้องแบ่งตามภาษาเราเนี่ยแหละแบ่งให้มันรู้สึกว่าเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็หาหนังยางนะยางมัดผมมารัดไว้เราจะเริ่มทำใน ข้างที่รู้สึกว่าฝั่งที่เราถนัดก่อนดีกว่า เพราะว่า เราค่อนข้างที่จะ กลัว โอเค ระหว่างอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะ มาแบ่งลอนอันนี้จะแบ่งตามฉบับเราเลยนะเราไม่ ได้แบบมีเทคนิคอะไรเลยเราก็จะแบ่งเป็นมวลเล็กๆทุกคนลอนเล็กๆเอาให้มันรู้สึกว่า เราทำแล้วมันไม่ใหญ่เกินไปอ่ะนั่นแหละมันจะ เอาให้ครึ่งเข้าได้ทุกคนประมาณนี้เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ทุกคน ค่ะหลินลองม้วนก่อนนะ ทุกคนก็จะมีทริคใช่ไหมว่าม้วนเข้าหรือม้วนออกแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยนะแต่สำหรับหลินเนี่ย หลินจะม้วน นี่ม้วนเข้าม้วนออก หลินจะลองวันนี้หลินจะลองม้วนเข้าแล้วกันนะ อันนี้ม้วนออกอันนี้ม้วนเข้าโอเค มือใหม่เลยนะทุกคน อันนี้ม้วนออกโอเคแล้วก็เปลี่ยนฝั่ง หลินอาจจะใส่ผมเยอะเกินไปเห็นไหมทุกคนมันจะไม่ไอ้นี่ แล้วเราก็อย่างเงี้ยค้างไว้ม้วนค้างไว้ แล้วก็นับ1 ถึง 5 1 2 3 4 5แล้วก็ค่อยๆเอาออก เอาออกแบบตรงๆนะทุกคนเอาออกแบบตรงๆ นี่เลย เห็นไหม มันก็จะเป็นม้วนแบบนี้ โอเค อาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะทำลอนต่อไปให้ทุกคนดู โอเค อันนี้นะ อ่ะ ม้วนผิดฝั่ง โอเคทุกคน เราทำแบบฉบับเราเลยนะ เพราะเราไม่ค่อยได้ม้วนผม เนี่ยเห็นไหม หลินก็รู้สึกเอาแบบตามความใช้จริงเลยนะ ก็รู้สึกว่ามันก็ยังยากหรือหลินไม่รู้เทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่แบบนี้ โอเค เอาอันนี้ออกมาก่อน ข้างหลังเราไม่สวยแล้วทุกคน เพราะเราทำไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวนะ ร้อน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  อ่ะฮะ แบบนี้แหละ ประมาณนี้ เราก็จะได้ลอน สองลอนแล้วนะทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูทุกคน เห็นไหม ต่อไป เดี๋ยวจะกรอคลิปเลยนะทุกคน เพราะเดี๋ยวมันจะช้าเกินไป ม้วนง่ายอยู่นะทุกคน เพราะว่าหลินก็เคยใช้มา หลายรอบอยู่ เดี๋ยวนะ <laughs> เอาแบบบ้านๆตามภาษาหลินเลยอะ เครื่องร้อนด้วยนะ อากาศก็ร้อนด้วยนะ เนี่ยทุกคนอาจจะใช้มือจับๆให้มันเข้าไปข้างในด้วย นี่ทุกคนโอเคอยู่นะตอนนี้ ถ้าเราไกลๆเราไม่ค่อยเห็นไง อาจจะให้คนเขาช่วยก็ได้ ให้แม่ให้ป้าให้ใครช่วยก็ดีนะทุกคน นี่ทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ ถ้าเกิดว่ามาข้างหน้านิดนึงอะเนี่ยนับ1 ถึง 5ในใจ นี่โหร้อนทุกคนร้อน ระวังด้วยนะคะ ต้องระวังด้วย เจมาถึง2ลอนสุดท้ายของข้างหน้า ลงไปไหม โอเคทุกคนมาถึง2ลอนสุดท้าย ม้วนที่ตลอด นี่ทุกคนถือว่าพอไปงานได้นะ นี่อันนี้แหละ นี่ถือว่าพอไปงานได้อยู่นะทุกคน ส่วนใครชอบแบบเกลียวๆหน่อย ก็จะแบบ ให้มันแบบ ไอ้นี่นิดนึงอ่ะ อ่ะ ใครที่มันชอบ ใครชอบแบบ คลายๆหน่อยใช่ไหม ก็ คลี่ผมนิดนึง นี่ทุกคนอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆม้วนไปนะ มันไม่ค่อยเป๊ะหรอกทุกคนเพราะเราไม่ใช่มืออาชีพใช่ไหมเราทำได้ขนาดนี้ก็สวยดีถือว่าเขาก็ช่วยทุ่นแรงเราไปเยอะเราไม่ต้องเข้าร้านบ่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนม้วนนะทุกคนพยายามดูด้วยว่าม้วนถูกฝั่งหรือเปล่า นี่ดูกระจกข้างในนะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่สวยเท่าไหร่ นี่ ได้อยู่นะทุกคนเนี่ยดูมันค่อนข้างที่จะม้วนนิดนึงใช่ไหม โอ้ร้อนทุกคน ของชอบสุดท้าย หรือใครมีเทคนิคดีๆมาบอกหลินก็บอกได้นะทุกคน เพราะว่าหลินมือใหม่จริงอะไรจริง หลินเคยมีประสบการณ์ใช้ของปลอมด้วยนะทุกคน มันจะไม่แน่นแบบเนี้ย แล้วมันก็จะ ม้วนแล้วมันจะรู้สึกได้เลยว่าเครื่องมันไม่แน่นหรือว่า อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนใช้เสร็จแล้วก็ต้องปิดเลยนะ ปิดเป็นออฟประสบการณ์การใช้ของปลอมใช่ไหมทุกคน มันก็จะไม่แน่น แล้วก็หลินเคยใช้เครื่องนี้แล้วก็ ทิ้งไว้นะทุกคน ทิ้งไว้ประมาณ วันสองวันก็อยู่ได้ด้วย โอเค ให้ดูข้างหลัง ข้างหลังอาจจะไม่สวย ใช่ไหมทุกคน พอไปวัดไปวาได้ เอาล่ะทุกคน เนี่ย ใครชอบให้มันแบบ ใครชอบที่มันแบบ คลายๆนิดนึงแล้วก็จะคลี่ๆนิดนึง โอเค ประมาณนี้ทุกคน ใครชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ คอมเมนต์ได้ด้วย คุยกันหน่อย พูดคุยกันหน่อย ถือว่าเปลี่ยนลุคเลยนะเนี่ย บ๊ายบาย ทุกคนกลับมาพบกันคลิปหน้าค่ะ